เช้าวันนี้นะครับ เราจะมาปลูกข้าวโพดกันนะครับผมในบริเวณเตรียมไว้แล้วนะครับ เราได้ที่เป็นกระสอบกระสอบที่เรียงอยู่ข้างหน้านะครับ มูลขี้ไก่นะครับผมคือขี้ไก่แกลบนะครับ เราได้ใส่ไว้แล้วนะครับ สองอาทิตย์ที่แล้ว อันนี้ก็ถึงเวลาที่จะปลูกแล้วครับ ฝนตกลงมาด้วยช่วงนี้นะครับ ดินก็เลยเปียกชุ่มนะครับผม ปลูกเลยนะครับ อ่ะต้นกำลังใหญ่สมบูรณ์ฮะเราปลูกต้นกล้าเลย ก็ใช้ต้นกล้านะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับผม ข้าวโพดจะได้โตไวนะครับผม
Okay.
ต้นกล้าครับ ต้นกล้าสวยงามนะครับ มาปลูกได้เลยนะครับ เรียงไปเลย เรียงดังตรงที่เจาะไว้แล้ว
Okay.
อืม เรียงนี้เลยนะครับ